โอเคค่ะ เดี๋ยว คงต้องถอดแหลกกับเอามอเตอร์ไซค์ฝากไว้ที่นี่แล้วเมื่อกี้คุยกับน้องแล้วนะคะ เอารถตู้เปล่าไปบ้านร่องกล้าดีกว่าค่ะ น่าจะจอดที่ไอ้คริสตจักรได้อยู่ค่ะ มันมีหลายที่จอดได้อยู่เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ เราย้ายไปที่ ร่องกล้ากันดีกว่านะคะ ฝากรถไว้นี่นะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกับรถตู้ของเราที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ จอดไว้ในอุทยานนั่นแหละ ของเราต้องไปทางซ้ายนะคะ จอดคริสตจักรขวามือนี่แหละค่ะ ได้ที่จอดแล้วนะคะตรงนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> วิวก็เห็นหมู่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็โอเคแล้วแหละมันเรียบสุดแล้วสำหรับรถ โอเค อยู่ตรงนี้แหละ วิวจากในรถเรานะคะ ก็จะเห็นแบบนี้ เราก็มาเจอ <laughs> และรถของเขามาจอดบุกเราอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะไปที่ไหนนะไล่สาย
เราจะไป
ไล่
หมอก
ไล่ลมหนาว
ลมหนาว
ไล่ลมหนาว ก็จะเป็นทางผ่านไปพอดีนะคะ น้องแวะมาก่อน
เนี่ยชวนไปกินข้าวเย็นไม่ไป
ไม่เราจะจี่หมูที่นี่
จีหมู
หมูกระทะอะพี่ย่างหมูที่นี่แหละ
เอออยากกินข้าวที่บ้าน
เก็บบรรยากาศแสงพระอาทิตย์ตกที่นี่ แต่ของพี่วิวสวยนะ วิวดีอากาศดี มาละถึงละ
ตอนแรกอยากแบบว่าอะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่ เพราะว่าเขาจะเป็นแก๊งเอนดูโรมาไงนึกว่าใช่ ก็เดี๋ยวยืมรถพี่ขุนนะคะ ไปซื้อวัตถุดิบ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราจะเอา Zoomer X ตัวตึงนะคะ <laughs> ขอพี่ขุนไปซื้อวัตถุดิบค่ะ เออ ไม่เป็น ยังไงนะ ห้อยมาให้หมดเลยพี่ช่างมันเถอะ <laughs> สนามกลางคือตรงไหนไม่รู้ <laughs> มาทางนี้ก่อนละกัน โอเคค่ะ เจอ เอาผักนี้ก็ได้ คะน้า โอ้โห มีเล็กกว่านี้ไหมคะ ไม่มีเนาะ <laughs> กินคนเดียวเหลือทิ้งแน่เลย เอาละค่ะ จำเป็นละ โอเคค่ะ
เอารถเครื่องมาเองเหรอ
หนูเอารถตู้มาค่ะ
แล้วรถเครื่อง
อันนี้ของพี่ช่องอื่นๆที่มากันวันนี้ด้วยค่ะ
ไปไหมอ๋อช่องยูทูบชื่ออะไร
อลองค่ะ
อ๋อว่าแล้วคุณ
<laughs>
ที่ไปกับไปไหนมาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ก็เนี่ยพี่ขุน อันนี้รถพี่ขุนใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมาด้วยพี่ขุนมาด้วยใช่ไหมอ๋อ
ก็หนูอยู่ตรงแถวคริสตจักร
ได้ยินเสียงแล้วจำได้ก็ยังนึกว่าคุ้นๆพี่ติดตามอยู่
อ๋อค่ะ ตามล่าหาหมูค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อหมูก่อน อู้อู้อู้ไปค่ะ กลับไปที่รถนะคะ แสงหมดแล้ว ตอนนี้เราได้วัตถุดิบเยอะมาก เอือมาแล้ว พี่ขุนทำไมรถพี่ขุนขี่ยากมากเลยอะ คอมันสั่นนะมันแบบงงงงงงอะจริงๆน้องขี่มาเดี๋ยวดูในคลิปแล้วแบบ จะลงซ้ายจะลงขวา
I never knew it could be so easy. I never thought it could be so true. But every time I close my eyes, I feel a peace in me arise. I never knew love could be so healing. I never thought I could learn to feel, But when we're standing side by side, well, there's no darkness left to hide. And ooh, I know that I'm falling, falling so fast for you, right into your arms. And I just wanna love you well with all that I am. So I give you my heart. There are no words to describe this feeling of what it means to now be one.
เดี๋ยวปั๊มคงนั่งทำอะไรกินตรงนี้เลยค่ะ มันมีเก้าอี้อยู่แล้ว
We could never keep apart,
ก็ ไปย่างหมู
forever cherishing your heart. And ooh, I know that I've fallen, falling so fast for you, right into your arms. And I just wanna love you well with all that I am. So I give you my heart. So I give you my
มีชั้นล่างนะคะ ขอไปดูก่อน โอเค ชั้นล่างค่ะ เป็นฝักบัว แปลว่าชั้นล่างน่าจะโอเคกว่า ไฟเปิดตรงไหนก็ไม่รู้ ประมาณนี้นะคะ ไปอาบน้ำก่อนเลยดีกว่าค่ะ หนาวมากตอนนี้ น่าจะประมาณต่ำกว่า 20 แล้วแหละ อาบก่อนเลย เราคิดว่าตักอาบ น่าจะเร็วที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต้นฝรั่งนี่ เราเก็บกินได้ด้วย โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมครับเก็บ
เดี๋ยวจะเก็บนิดๆหน่อยๆสักทั้งหมดต้น
ครับ ได้เลยครับ <laughs> ได้เลยได้เลย
<laughs> และตอนนี้นะคะเราก็จะบุกไปหา หมีพาเพลินกันค่ะ ไป
ไปทางไหน
ไปละฮะ เอ้ยโคตรหนาว ฉันก็อาบแล้ว อ๋อแล้วดูภาพของทุกคนที่มายืนล้อมนะคะ เป็นเราเราก็กดดันนะฮะนี่มาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหกินปีไหนก่อน กินปีหน้า ฮะ ไม่มีนี่ยืมนี่ยืมนี่ทุกอย่างเลยเอาไปหมดเลย ว่าหาน้องปิ้นนะคะและขอน้ำแข็งมานิดหน่อย <laughs> ยังจะกินน้ำแข็งอยู่ อะไรนะ ฮะ เอออยู่ที่รถ ไปแต่แม่งก็ใส่กางเกงขาสั้นเว้ย เออ ไป <laughs> กลับมาถึงรถตัวเองแล้วนะคะก็เดี๋ยว <laughs> ดูดิใส่หมวกใส่ทุกอย่างเลยเพราะว่ามันหนาว เดี๋ยวก็ขึ้นไปนั่งเล่นอยู่บนรถแล้วค่ะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวมากเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะตอนนี้ตี 4:30นะคะ ค่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะ ประมาณ 5:40 แล้วรถมารอแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกค่ะ รถเรามาแล้วนะคะ เบอร์ 15 วันนี้เรารถเบอร์ 15 นะคะ นั่นแหละค่ะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาแล้วค่ะ ว้าว นี่คือสภาพรถที่เราจะนั่งกันนะคะ คือเป็นเบาะเลือกเอาว่ามึงจะหันหน้าหรือหันหลัง <laughs> อ้าวไปแล้ว เอ้ย ว้าย <laughs> เฮ้ยเหมือนเขาอยู่คอนเสิร์ตอะขอดาวไฟหน่อย แก้มไปโดนอะไร จับอะไรก่อน
ต้องถามเขา
<laughs> เรากำลังขับมาไม่ถึง10 เมตรแล้วบอกว่าฝุ่นไม่มีเลย <laughs> ยังไม่ถึงข้างใน ไอ้ยะ กล่องหน้าก้มหมดแล้วฮะ ใช่ พระอาทิตย์ขึ้นมุมไหนคะ ฝั่งนู้น โอเค เดินขึ้นไปข้างบนแล้วกันเนาะ น่าพูดเลยภูกระดึงเรา เออแต่มันวิวความรู้สึกมัน feel วันนั้นเลยอ่ะ มันดูอึมครึมอึมครึม เออ
อันนี้ไม่เห็นละ
ดูชัดดูรู้เลยใช่ไหม
ดูดิดูคุ้มเลยนะ
ไม่เป็นไรเอาพญาเสือโคร่งก่อนแล้วกัน ที่นี่เป็นหลักเลยพญาเสือโคร่ง
ดีแล้วพี่บิดดอไม่สวยหรอกถ้าไม่มีแดดอ่ะ
เออใช่ เราพูดปลอบใจตัวเองใช่ไหมเกม
ใช่เสียใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
<laughs>
แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะสวยไหม
แต่สายๆเราไม่ได้กลับมาตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมคะเราวิ่งลงอีกทางหนึ่ง
คือเราก็วนจากทางนี้ก็ลง
อ๋อ
อ๋อลงทางเดิม
ลงไปที่จุดที่เราขึ้นทางขึ้นมา แล้วอย่างนี้ถ้ามันเป็นทางรถทางเดียวแล้วตอนที่รถรอบอื่นๆที่เขาขึ้นมาเขาก็จะต้องสวนกับเราเนี่ยเหรอคะก็จะต้องหลบกัน <laughs> คอนเทนต์แน่ๆเดินไปขึ้นไปตรงนี้แล้วค่อยตัดขวาดีกว่ามั้ง เออ นี่ไงนี่ไงทาง ฉันเกลียดมัน ความไกด์จีนเข้าสิงนะคะ
เอาโอฮันน่า ภาษาเทพ
สีเหมือนตุกโก
ไหล
โอ้ย
ไหล
ไปที่จอเลย
ในกล้องเยอะ
เออเนี่ยถามพี่เขาบอกแบบนี้ไม่บ่อยนะเนี่ย เมื่อวานก็ยังเห็นอยู่เหรอคะ
เห็นค่ะ
วันนี้พวกหนูมาก็ไม่เห็นเลย ดีมาก
ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะสว่างแล้วหมอกอาจจะเปิดให้เราก็ได้
ลุ้นกันนะคะ แต่ปกติเขาจะขึ้นประมาณ6 โมง
6 ถึง 6 โมงครึ่ง
6 โมง หน่อยๆเนาะ
จ้ะ
ถ้าเลยเวลาแล้วก็ไปดูดอกเถอะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะเห็นละ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะเห็นหมดเลยนะพระอาทิตย์ขึ้นหมดเลย แต่วันนี้ไม่เห็น
แค่วันเดียว
เออ
ยังไงเบา
มันเป็นแบบประสบการณ์ดีๆที่น่าจดจำอะค่ะ มันเป็นการต้อนรับว่าต้องกลับมาอีกนะ
พี่ดูภาพผม
<laughs> อีกแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย ดูครับทุกคนครับ
ไม่ขี้เกียจพูดไง
ทัวร์จีนนะเอาไม่ใช่เสียงฉันอีเบอร์ โอ้
อะไรนะไหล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 
ดูดิ
ไหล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 
ไหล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 
น้ำมูกกันเหรอ
หลายป่ะหลายป่ะ
น้ำมูกแล้วเหรอ
เยอะเยอะวันนี้สมาชิก
ก็ได้นี่
feel ไม่เหมือน
เผื่อมีคนออกทีม <laughs> แบบไม่ไหวแล้วกูอยู่กับกลุ่มนี้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อเวนเจอร์นะ
เอาเวนเจอร์กูออกแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแล้วกลายเป็นพอเราใช้คำว่าอเวนเจอร์เนาะคนมาก็มาเป็นนะไปกันครบทีมอเวนเจอร์เลยอีบะมันเริ่มมาใช้คำอะ
นี่เราต้องดึงสมาชิกใหม่เข้ามา
อันนี้อะค่ะ
ใช่
ต้องไปขี่แมงกะไซ
ต้องมาขี่เขากระโจมก่อน
เออไม่เออใครจะเข้าได้ขอเข้าขอผ่านเขากระโจมก่อน
ใครจะเข้ากลุ่ม
เออใช่ค่ะ ที่มันเรียบๆราบๆขี่ง่ายๆ
เอาอีกแล้วเนี่ยอันนี้บอกเอาเวนเจอร์แล้ว
เออ
ใช่ไหมครับจะรอลงมา
ตอนนี้บทสรุปก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่รถแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นเลย เพราะว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแน่นอน 100% <laughs> ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวนะคะ เป็น ดอกพญาเสือโคร่ง ไม่แน่ใจว่ามุมไหนสวยสุด แต่ตรงนี้โอเค เหมือนกันเลยเนี่ยดูสภาพนี้ นี่ค่ะกลายร่างแล้วเนี่ยมันเข้ากับดอกชมพู พี่ก็ชอบใส่เสื้อชมพู อ่ะ เอาเข้าไป ดีๆทั้งนั้น <laughs> ไปผ่านเขากระโจมก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าอเวนเจอร์นะคะ <laughs> ไม่งั้นไม่รับนะคะ <laughs> แต่ละคน โอ้โห แบลใส่ มีหู <laughs> ใดๆเดี๋ยวจับส่งกรมอุทยานแป๊บหนึ่งนะคะ
สวยไหมสวยไหม นี่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะตื่นมาก็เป็นนี้เลย
<laughs> เออ หน้าสด
ไม่ได้แต่งหน้าใช่ใช่
สวยๆมาแบบนี้เลย ขอน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ
เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ
ขอน้ำสาดหน้าล้างให้เห็นกันสดๆตอนนี้ <laughs> สาวๆก็
<laughs> มันจะน่ากลัว
เดินเที่ยวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรูปคลิปวิดีโอสวยๆมารวบรวมไว้ ถ้าให้เราถ่ายเองเดี๋ยวรู้จักเลย เดี๋ยวเห็นของจริงเลย <laughs>
เขาทำเพจ
ที่ลูกทำที่ลูกถ่ายให้หรือเปล่า
นี่ไหมเนี่ยลูกมัน
ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้ภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปแปลงอื่นกันต่อ
ลูกเสือแล้วตอนนี้ หมู่3ครับ
อ้าวบอลพาเที่ยว
ตรงเนี้ยโอ้โห background ที่แบบว่า วุ่นวาย ดาวอะไรดาวลูกหรือโจ
กูหัวจะปวดกับอีคนข้างหลัง
เรื่อยๆแล้วก็ห้ามมองกล้องอีก
เออ
มึงจะคุยกูปะ
นะ
ถ้ามึงไม่คุยกับกูกูจะเหงามากเลย
คุยกับเกมเหรอ
ไม่เข้า พี่ได้ โอเคนะโอเคนะวิดีโอนะวิดีโอนะ เอาละนะใจเย็นดิโอ้โหดีดกันมาจากไหนเนี่ย
และรถเราหมายเลข15นะคะ เดี๋ยวไปแทงหวยกลับไปแทงหวยงวดนี้ ความวุ่นวายของทริปนี้นะคะ
ไหลไหลไหล adventure team ไหลไหลไหล adventure team ไหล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 
Never thought I could learn to feel.
ติดรถแทน
But when we're standing side by side, there is no darkness left to hide. Oh, I know that I've fallen, Falling so fast for you, right into your arms. And I just wanna love you well with all that I am. So I give you my
เดี๋ยว
กูไม่รู้ว่าพี่
หน้าเราสวยอ่ะเฮ้ยมันปรับผิวเลย
เอ้าโห
ตอนนี้กูเหมือนลูกเสือมาก
ตากล้องสดเลย
โอ้ยลืม
ตากล้องเดินหนีแล้ว
ใครให้เอาผ้าพันคอไปพันนะมันช่วยอะไรก่อนนะถามหน่อย
ใครบังคับโดนตัวนี้นะ
ไม่ใช่โดนนก
What it means to now be
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
Nothing could ever keep apart.
นี่เป็นเหมือนออกทริปตากล้องนะคะ ที่มาถ่ายนางแบบ อยู่ตรงนู้น
And ooh, I know that I've fallen, falling so fast for you, right into your arms. And I just wanna love you well with all that I am.
หมอกลงเยอะเลยค่ะจุดนี้
So I give you my heart. So I give you my heart.
นั่งอยู่ได้ยินเลยขึ้นมาแสดงว่าคนรู้สึกว่าคนดู
หลายหน้าตกมาก
I know that I'm
จะทดสอบโชว์อยู่หรือเปล่า
แล้ว
ขวามือนี่คือตลาดน้ำดอยนะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเราสามารถมากางเต็นท์ได้ กางฟรีแต่ว่า
ที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ
เราก็ขึ้นมา
ยังจุดเริ่มต้น เนี่ยตรงนี้สวยกว่าข้างบนอีก ขึ้นไปทำไม
เราต้องขอบคุณพี่ขุนอย่างเป็นทางการขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ได้โอนให้ พี่คุณกับปีนต้องแยกแล้วแหละ bye bye เดี๋ยวน้องรีบไปเอารถในมอไออุทยานอยู่ ปีน bye bye แยกกันตรงนี้ละเอาอันนี้มา
ครับอิน
ค่ะเจอกันสมัย
เจอกันวันที่
90
90
11 โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะบัมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรออะไรนะ ไฟ พอดีไปลืมไฟไว้ที่ร้านเก่าแล้วเก๊มันเอามาให้ เดี๋ยวรอไฟนะคะ แล้วเราก็จะย้ายไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน น่าจะอุตรดิตถ์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางได้ ในส่วนของค่าบริการนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นการให้ตามน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายที่กันละค่ะ ไปเอารถในอุทยานแห่งชาติก่อนนะคะ อยู่เชียงใหม่ <laughs> นี่นะคะ แล้วเราก็เงินสดหมดใช่ไหมคะ เราก็เลยขอสแกนนะคะ จ่ายแล้วก็ขอเงินสดมาหยอดนะคะ นี่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันนะคะ มาถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วค่ะ เอารถกัน น้ำมันก็จะหมด เดี๋ยวมันน่าจะติดแหลกแน่นอนค่ะ เราเลย เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยยกแหลกตามมา <laughs> แล้วแหลกคือหนักมาก เย้ รถเรายังอยู่ดีมีสุข ประเด็นคืออีแหลกนี่แหละ <laughs> ยกไกลเลยว่ะ สงครามยังไม่จบ เก็บสายรัดอีก ทำอะไรวะเนี่ย ไป ไปค่ะ ลัดรถต่อ คือเอาสมุดไปประทับตาก่อนนะคะ <laughs> เป็นลายประทับแรกเลย เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยซื้อ ปั๊มแรกของเรา <laughs>